ครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่มันเป็นตู้เสียงกลางที่เฮียต้อยมีอยู่นะ เป็นเสียงกลาง 12 นิ้วที่เฮียต้อยใช้อยู่ 3 รุ่นเนี่ยอย่างรุ่นแรกเนี่ยที่อยู่ในชุด รุ่นแรกที่อยู่ในชุดนั้นในชุด 15,900 อ่ะดอก 300 วัตต์ 12 นิ้ว ตัวนี้ดอก 300 วัตต์นะดอก 300 วัตต์ 12 นิ้วแหลมจรวดก็ 300 วัตต์เหมือนกันนะแหลมจรวดก็เป็นแม่เหล็กนะแม่เหล็ก 150 มิล ตะแกรงเหล็กนะลูกค้าตู้ไอ้ที่อยู่ในชุดจะเป็นทรงนี้นะลูกค้า เป็นเสียงกลางทรงคางหมูนี่เลยข้างหลังก็จะเป็นสเปคคอนอย่างเงี้ย ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งที่ทีต้อยออกใหม่ เป็นตู้ 12 นิ้วเหมือนกันแต่เป็นลูกค้าสังเกตมาจะเป็นตะแกรงปั๊มละจะเป็นตะแกรงปั๊มและแหลมก็แหลมจรวดใช้ตัวเดียวกันนะ แหลมจรวดใช้ 300 วัตต์ตัวเดียวกันเสียงกลางในเฮียต้อยเปลี่ยนเป็น 400 วัตต์ เสียงจะได้ดังขึ้น ชัดขึ้นดังขึ้นกระจ่างขึ้นฟ้างขึ้นฮะก็ตัวนี้ทำออกมาใหม่นะลูกค้าอันนี้จะเปลืองค่าแรงหน่อยก็จะเป็นทรงบีบนะ ทรงบีบนี่เฮียต้อยจะทำให้เสียงเบสมันออกมาด้วยฮะเสียงเบสออกมาด้วย ก็จะเป็นทรงใหม่นะลูกค้าเป็นทรงใหม่เป็นตะแกรงปั๊มนะตะแกรงขึ้นรูปปั๊มเลยฮะข้างหลังก็เหมือนกันฮะข้างหลังรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 400 วัตต์ เป็น 400 วัตต์นะดอก 400 วัตต์ฮะลูกค้า 12 นิ้วก็เสียงก็จะดังขึ้นชัดขึ้นสวยขึ้นนะฮะ เป็นอีกทรงหนึ่งเลยฮะลูกค้า ตัวนี้เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอยู่ อันนี้เป็นรุ่น A บวกเลยนะจะเป็น A บวกเลยฮะลูกค้าเสียงกลางที่ เฮียต้อยรับประกันเลยฮะเรื่องเสียงกลางและเสียงดีๆข้างในมี network นะก็จะเป็นตู้ทรงที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมสีเนียนๆแล้วนะลูกค้า น็อตนี่ไม่ขึ้นสนิมนะน็อตไม่ขึ้นสนิม ทรงตู้จะเป็นทรงนี้เลยฮะลูกค้าข้างหลังก็จะเป็นสเปคคอนมีหูจับนะ หูจับข้างในเป็นเหล็กนะ หูจับก็เป็นเพจเหล็กนะเพจเหล็กก็จะเป็นเพจนากาชิเลยนะลูกค้าจะเป็นรุ่น NK 712นะเป็นเพจนากาชิตัวนี้ตัดแหลมได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เฮียต้อยจะทำส่งโรงแรมเยอะฮะทำส่งโรงแรมข้างล่างก็จะมีแป้นเสียบเสา เป็นแป้นเหล็กนะ เป็นแป้นเหล็ก ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะตัวที่ ลูกค้ามาก็อัปเกรดเป็นตู้เสียงกลางโรงแรมหมดเลยนะข้างหน้ามีฟิลเตอร์เนี่ยนะ เนี่ย แหลมเฮียต้อยใช้ตัวนี้แหลมเฮียต้อยใช้ตัวนี้นะ แหลมเฮียต้อยใช้ตัวนี้เลยนะตัวแม่เหล็ก ดอกเฮียต้อยใช้ตัวนี้เลยแม่เหล็ก160 มิลนะแม่เหล็ก160 มิล450 วัตต์ ตัวนี้450เลยนะ450 วัตต์ลูกค้าสังเกตไหมเฮียต้อยทำ network เองเฮียต้อยทำ network เองนะเฮียต้อยจะไปซื้อทองแดงที่มันมีมอก.ทองแดงแท้ๆมาทำแต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยพวกที่เมืองจีนก็ส่งมาให้เขาส่งมาให้เลยฮะโรงงานที่เมืองจีนเกรด A เลยนะเขาจะส่งมาเฮียต้อยเลยแม่เหล็กตัวนี้แม่เหล็ก12 นิ้วนะของปั๊มเนี่ย160นะร้อยใหญ่160ข้างหน้าดอกจะเป็นอย่างนี้นะกระดาษแข็งๆเลยนะกระดาษเรียบๆเป็นเสียงกลางที่ลูกค้าชอบฮะทำส่งโรงแรมฮะชุดนี้อย่างรุ่นแรกเนี่ยราคาก็อยู่ที่ 1,000 ตัว300 วัตต์นะ 1,990 ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ ตัวใหม่ที่ออกใหม่นี่นะตัวใหม่ที่ออกใหม่นี่นะก็400 วัตต์นะเป็นตัว400 วัตต์เป็นตู้ทรงใหม่นะ ก็ราคาอยู่ที่ 2,000 2,000 2,390 2,490นะลูกค้าตัวนี้400 วัตต์นี่อยู่ที่ 2,490นะก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางตัวนี้ที่ลูกค้าอัปเกรดกันเยอะๆก็คือตัว2ตัวนี้ฮะ เป็นตัวอันนี้ก็เป็นตัว A บวกเลยฮะเป็นตัวพระเอกเลยนะ12 นิ้วเสียงกลางเป็น A บวกเลยนะลูกค้าเป็นตัวที่ A บวกเลยที่ทำส่งโรงแรมนะเดี๋ยวใต้ขายโรงแรมอยู่ 4,890ฮะ 4,890นะทั้งหมดเนี่ยลูกค้าก็ฟรีค่าขนส่งหมดเลยนะเก็บเงินปลายทางได้แต่ว่าไอ้เรื่องดอกเนี่ยทางโรงงานจะไม่รับประกันลูกค้านะถ้าลูกค้าไปใช้แล้วเนี่ยโรงงานจะไม่รับประกันเรื่องดอกอย่างเดียวแต่ว่าเวลาส่งขนส่ง ถ้าขนส่งไปถึงเนี่ยไปส่งปุ๊บปั๊บนะส่งถึงมือลูกค้าเลยนะลูกค้ารีบแกะเลยนะถ้าตู้มีปัญหาขึ้นมาลูกค้าถ่ายรูปเลย ถ้าเสียหายขณะขนส่งไปถึงก่อนที่ลูกค้าจะแกะใช้ก่อนที่ลูกค้าใช้นะถ้าตู้เสียหายลูกค้าถ่ายรูปเลยนะตัวเนี้ยทางโรงงานจะรับผิดชอบของลูกโรงงานจะรับกันให้ลูกค้าเลยนะก็มีอะไรก็ถ้ามันเสียหายขึ้นมาโรงงานจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะลูกค้าสังเกตไหมมันจะแตกต่างกันที่ตะแกรงนะอันนี้ก็ตะแกรงที่ตะแกรงตัดเรียบๆธรรมดานะเป็นตะแกรงธรรมดาเป็นตะแกรงเหล็กเหมือนกันฮะตะแกรงธรรมดา ตัวนี้ก็เป็นตะแกรงเหล็กเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ต้องไปขึ้นรูปฮะ ปั๊มขึ้นรูปมาเป็นเข้ารูปฮะลูกค้าต้องเข้ารูปปั๊มขึ้นรูปเลยนะเข้าส่งตู้เลยตัวพระเอกเราเนี่ยตัวเกรด A เราเนี่ย A บวกของเรานะเป็นโลโก้ใหม่แล้วลูกค้าเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะก็แต่ก่อนก็เป็นโลโก้ตัวนี้ฮะตัวนี้ทำเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะก็เป็นโลโก้ใหม่แล้วตัวนี้ก็มีฟิลเตอร์กันฝุ่นเป็นตะแกรงปั๊มเหมือนกันฮะหนาๆ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น A บวกเลยนะลูกค้า 12 นิ้ว A บวกเลยแต่ลูกค้าซื้อตู้ไปเนี่ย ลูกค้าต้องซื้อสาย Speakon นะสายต้องของบริษัทนากาชินะต้องขอบริษัทนากาชิเพราะว่าสายต้องมีมอกบริษัทนากาชิต้องมีป้ายบริษัทนากาชินะสายต้องมีมอกด้วย สายตัวเนี้ย2 เมตร1เส้น300 บาทนะลูกค้าสายใหญ่ 1.5 สายมีมอกนะมี ต้องมีโลโก้ของนากาชิเลยนะสายเนี่ยต้องเป็นโลโก้ของนากาชิมีมอกสายใหญ่ 1.5 ทองแดงเต็มๆนะทองแดงแท้ๆเต็มๆสัญญาณเสียงก็จะได้มาเต็มที่ฮะลูกค้าตู้1ใบตู้1ใบลูกค้าก็ต้องใช้สาย1เส้นนะตู้1ใบใช้สาย1เส้น ถ้าลูกค้าต้องการยาวมากกว่า2 เมตร3 เมตร5 เมตร10 เมตร ก็ได้ฮะลูกค้าโทรหาแอดมินเลยว่าต้องการ5 เมตรต้องการ10 เมตรต้องการ8 เมตรต้องการ20 เมตรต้องการ15 เมตรนะ ยาวแค่ไหนโรงงานก็ตัดให้ได้ฮะเพราะว่าโรงงานบริการลูกค้าอยู่แล้วนะก็ให้ลูกค้าคุยกับแอดมินได้เลยนะว่าต้องการสายยาวเท่าไหร่ครับลูกค้า
ดูแดด7-8 โมง เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนของดวงใจ อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจะละเธอของรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ชั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมและคืนของดวงใจ เฮ้ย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 
แดดยัน8 โมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ชั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมและคืนของดวงใจ อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจะละเธอของรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ชั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมและคืนของดวงใจ เฮ้ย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 
ดูแดดยัน8 โมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ชั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมและคืนของดวงใจ อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจะละเธอของรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ชั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมและคืนของดวงใจ เฮ้ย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 